ก่อนหน้านี้นะครับทีมข่าวทรูอินไซด์นะครับได้นำเสนอความสนุกบางส่วนไปแล้วนะฮะสำหรับงานครบรอบ สี่สิบเก้า ปีช่อง สาม แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ทำเอาแฟนๆตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากทราบว่านิชคุณหรเวชกุลนะครับก็มาร่วมแจมในงานนี้ด้วย แล้วก็ยังมีบุคคลสำคัญในวงการทีวีอีกหนึ่งคนนะครับคือพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นั่นเอง เป็นนักแสดงอาวุโสนะครับแล้วก็ผู้กำกับมากฝีมือของวงการบันเทิงนะฮะที่ตอนนี้กำลังป่วย แต่ดูเหมือนสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้นนะครับเพราะว่ามาให้กำลังใจศิลปินดาราที่เตะบอลพร้อมกับนั่งเชียร์ติดขอบสนามอีกด้วยเลยครับ
ส่วนแก๊งเฟอร์บี้ไม่ขายฝันครับก็รวมตัวครบทีมกันอีกครั้งนะครับมามิ้นท์ชลิดาครับผมแต้วณฐพรครับเต้ยจรินพรมิวนิษฐาและแมทภีรนีย์ครับและยังมีคอนเสิร์ตที่เสริมทัพด้วยญาญ่าอุรัสยาคิมเบอร์รี่นะครับผมเบลล่าพรีมไอซ์นะครับผมนิชาและแพทแพทริเซียด้วยนะครับที่มาร้องเล่นเต้นและโชว์พลังเสียงถึงเจ็ดเพลงครับเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆได้ไม่น้อยเลยครับ
แล้วก็สนุกกันแบบไม่ห่วงสวยเลยอะค่ะ มันแบบว่าบางทีรูปแฟนคลับถ่ายมาก็หน้าแบบ แต่เรารู้สึกว่าเราสนุกนะตอนนั้น
ก็ซ้อมกันแบบหลายวันมากเนาะสามสี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปซ้อมที่ช่องด้วยแล้วก็จริงๆท่าเมื่อกี้ค่ะพี่ดามก็แบบค่อนข้างเร็ว
แล้วก็อีกหนึ่งช็อตหวานนะครับที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในงานนี้นะครับทำเอาแฟนๆกรี๊ดลั่นสนามราชมังคลากันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคู่รักณเดชน์ คูกิมิยะ แล้วก็ญาญ่าอุรัสยาครับที่หอมแก้มกันกลางเวทีฮะช่วงเปิดงานเอ้ยดูไกลๆก็เหมือนจะโดนนะฮะแต่จริงๆแล้วโดนหรือไม่โดนนะฮะไปถามญาญ่ากันซะหน่อยครับ
ไม่เหมือนที่เตรียมกันเลย เป็นไงบ้างคะ เอาจริงๆช็อกช็อกดีสนุกดีค่ะชอบ
เมื่อกี้หอมจริงไหมคะยาย่าค่ะ
ไม่โดน
ไม่โดนหรอ
ไม่โดนโดนโดนไม่โดน
เหมือนย่าตกใจเหมือนกัน
ตกใจตกใจเพราะตอนแรกหนูกะว่าจะแบบปุ๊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 บแต่เข้ามาใกล้เกินไป ไม่ไม่ก็ตามตามตามเลยไปค่ะใช่สนุกดีทุกคนเต็มที่ค่ะ
พี่ณเดชน์ไม่ได้เตรียมเราก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหขนาดนี้ น่ารักดีค่ะ